ขอโทษนะ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการ สาธิต วิธีการผ่อนคลาย สมองนะครับ ก็ได้ไปเจออุปกรณ์ตัวนี้นะครับในคราวที่ ไปทำ กิจกรรมที่ วัดสามพระยากรุงเทพมหานครนะครับก็เลย
อย่าว่าเขาเสีย
ไป เห็นเขาสาธิต นะครับเกิด การ ประทับใจ เขาก็มาทำให้นะครับทำให้ผมแล้วก็ รู้สึกดีผ่อนคลายก็เลยซื้อมาหนึ่ง ในราคาชิ้นละ200 บาทนะครับ ต้องให้คนอื่นทำให้จึงจะรู้สึกเสียวนะครับ จึงจะ สัมผัส ได้ดีกว่าตนเองเป็นคนทำนะ คือทำแล้วรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยจะมี การตอบรับเหมือนกันนะคือรู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลายนะครับ ก็ ถ้าใครอยาก สัมผัสความรู้สึกแปลกใหม่ๆก็ ทดลองนะครับหาอุปกรณ์ชิ้นนี้ มานะครับแล้วก็มาทดลองทดสอบ ด้วยตัวของเราเองนะครับจะรู้สึกว่า มันเป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง นะที่น่าที่จะนำมา ไว้ใกล้กับเรานะในคราวที่ ว่างๆนะครับไม่มีอะไรทำเนาะ ในเวลาที่เราว่างอยู่ เฉยๆ นะครับไม่มีอะไรทำเราก็จับอุปกรณ์ชิ้นนี้ ขึ้นมานะครับหรือจะผลัดกัน กับเพื่อนของเราให้ทำ ผลัดกันทำนะ ก็จะ ได้รับความ แปลกใหม่นะครับเป็นอาการ แปลกๆใหม่ๆความรู้สึกแปลกๆใหม่ๆนะครับ
เกี่ยวกับความผ่อนคลาย
เกี่ยวกับความผ่อนคลายนะครับก็จะรู้สึกด
ครับแล้วก็ผ่อนีคลาย
นะซึ่งมันมีผลนะ กับไอเซลล์ประสาทนะครับรู้สึก เสียวๆนะรู้สึกขนลุกสู่ซ่านะครับ ซึ่งผู้ทำนี้อาจจะไม่รู้สึกนะแต่ผู้ถูกทำเนี่ย รู้สึกสู่ซ่านะครับขนลุกขนพลองเลยล่ะนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นอาการดี เป็นความรู้สึกที่ดีนะครับผ่อนคลายผ่อนคลายทำไปนานๆนี่รู้สึกว่า มันจะเพลิดเพลินนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ขอแนะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอีกอุปกรณ์หนึ่งนะ หรือจะพูดให้ในภาษาของ ภาษาตลกก็คือเป็นของเล่นใหม่นะ <laughs> เป็นของเล่นใหม่นะครับอันนี้คือพูดให้มันตลกออกไปเนาะ อันนี้ก็ขอแนะนำอุปกรณ์ตัวนี้ไว้นะครับ สวัสดีครับ โอเค